จักมาแต่ใส ไหลมาโหมกันจนล้นท่วมอีกแล้วหนอ เมืองอุบล ข่าวดังจนจนเกิดอุทกภัย ฝนตกจากฟ้า พอปานว่าบ่มีมองไป ท่วมนาท่วมบ้านท่วมหอดหัวใจ จนได้นั่งไห้นอผู้เลิงคน น้ำท่วมบ้านไผ่ ไหลมาสารคามร้อยเอ็ด เข้ายโสธรเสร็จ รอฟังข่าวบ่ทันดน สุดท้ายปลายทางรับน้ำเต็มเต็มคือเมืองอุบล จากน้ำตาน้ำฝน สุดจะทนช้ำใจอีหลี คนถามข่าว ด้วยความเป็นห่วง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองยโสธรที่รักและเคารพทุกท่านครับกระผมสมชัยบุรณะนายอำเภอเมืองยโสธรมาจัดรายการพบปะยามเช้าแจ้งข่าวสารของทางราชการวันบันทึกเสียงวันนี้วันที่ห้าตุลาคมนะครับตรงกับวันพุธ ข่าวสารแรกครับเป็นบุญของพวกเราชาวอำเภอเมืองยโสธรเหลือเกินครับช่วงพายุโนรู ที่ผ่านมาเรามีความกังวลเหลือเกินว่าฝนจะตกหนักมากถึงสองร้อยมิลลิเมตรขึ้นไปจะทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองแต่ด้วยเดชะบุญครับ มวลพายุศูนย์กลางมาถึงแค่อำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วก็เบี่ยงไปทางอำเภอมหาชนะชัยไปทางศรีสะเกษไปทางจังหวัดสุรินทร์ขึ้นไปจังหวัดนครราชสีมา ทำให้ศูนย์กลาง ไม่ได้อยู่ที่อำเภอเมืองยโสธรวันนั้นฝนตกแค่สี่สิบหกมิลลิเมตรเปรียบเทียบกับอำเภอมหาชนะชัย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอำเภอค้อวังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณคำเขื่อนแก้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นครับมวลน้ำณขณะนี้ในอำเภอเมืองของเราในภาพรวมนั้นยังไม่วิกฤตเหมือนกับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งพายุเข้ามาก่อนและจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ณขณะนี้ผมต้องเรียนพี่น้องว่าทั้งสามจังหวัดนั้นวิกฤตเหลือเกินนะครับของจังหวัดสุรินทร์โซนอำเภอสำโรงทาบนั้นฝนตก หนักแล้วก็ท่วมโรงพยาบาลท่วมตลาดแล้วก็มวลน้ำไหลผ่านอำเภอ ห้วยทับทันลงมาที่ อำเภอจังหวัดศรีสะเกษรอบๆตัวจังหวัดน้ำก็ท่วมหลายพื้นที่ครับจากนั้นก็ลงไปกันทรารม ไหลไปรวมอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ และ เขตเทศบาลเมืองยะ เมือง อุบลราชธานีขออภัยนะครับ ขณะนี้ครับสถานการณ์ขออนุญาตแจ้งณวันนี้นะครับสถานการณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนั้นน้ำขึ้นสูงสุดมากกว่าน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับล้นตลิ่งเกินประมาณสองเมตรนะครับมวลน้ำมหาศาลไหลท่วมถนนเส้นเลี่ยงเมือง ตัดขาดไปไม่ได้แล้วนะครับระหว่าง จังหวัดกับอำเภอวารินชำราบถนนเส้นหลัก นะครับก็ไปไม่ได้ สะพานประชาธิปไตยก็ไปไม่ได้นะครับฉะนั้นตอนนี้การสัญจรไปมา ของจังหวัดอุบลราชธานีค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความลำบากถ้า พี่น้องมีความจำเป็นก็อยากให้ชะลอไว้ก่อนนะครับเส้นทางระหว่าง อำเภอกันทรารมไปอำเภอวารินชำราบมีการตัดขาดช่วงหนึ่งเนื่องจากน้ำท่วมสูง รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับก็ประชาสัมพันธ์แจ้งทุกท่านทราบ สภาพอากาศวันนี้ นะครับดูเหมือนอาอากาศเปิดโปร่งถ้าฝนไม่ตกเพิ่มเติมมวลน้ำอาจจะนิ่งและก็เร่งระบายมวลน้ำจังหวัด ยโสธรของเราเป็นอย่างนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนว่า มวลน้ำมหาศาลที่มาผ่านลำน้ำชีก็จะมาจากจังหวัดขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผ่านลำน้ำชีผ่านลำน้ำยังมารวมตัวกันนะครับบริเวณเขต เทศบาล เมืองยโสธรผ่านลงไปนะครับเขื่อน ยโสธรพนมไพร ลงผ่านไปที่ อำเภอ เขื่องใน อำเภอ วารินชำราบไปรวมตัวและก็จะไหลไปที่ อำเภอพิบูลมังสาหารก่อนที่จะไปอำเภอโขงเจียม ลงที่เขื่อนปากมูลลงไปสู่ลำน้ำโขงต่อไป การระบายน้ำจะไปช้าอยู่ช่วงแก่งสะพือ เนื่องจากเป็นโขดหินขนาดใหญ่กั้นขวางน้ำน้ำมูลไว้ ลำน้ำชีเนี่ยจะลงแม่น้ำมูลที่อำเภอกันทรารม จังหวัด อุบล ผิดจุดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และก็ ไปอำเภอวารินชำราบนะครับขณะนี้อำเภอวารินชำราบน้ำท่วม หลายพื้นที่มากนะครับ เกือบจะ เต็ม ทั้งพื้นที่อำเภอวารินชำราบเลยก็ต้องส่งกำลังกายกำลังใจไปยังพี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องชาวศรีสะเกษพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี้ยนะครับก็ แจ้งข่าวสารเพื่อทราบระดับน้ำวันนี้ครับวันที่ห้าตุลาเวลา สิบสองนาฬิกา เขื่อน ยโสธรพนมไพรของเรานี่สูงมากระดับน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งสามศูนย์ เมตรรทกนั่นคือระดับน้ำนะครับมีน้ำไหลผ่าน แปดสิบเก้าจุด สามหนึ่งหก ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับซึ่ง เทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งวิกฤตหนักๆนั้น ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่สามศูนย์ ก็ยังต่ำกว่าประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร นะครับโดยภาพรวมนั้นยังไม่ล้นตลิ่ง นะครับมีบางที่ที่ตำบลค้อเหนือ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านสุวัฒน์เข็มเพชรร่วมกับนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันกั้นกระสอบทรายคิดว่าน่าจะเอาอยู่ถ้าไม่มีฝนตกตามมาอีกนะครับก็ภาวนาว่าณวันนี้ขอให้ฝนฟ้าหยุดแล้วก็น้ำค่อยระบายนะครับลงแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงให้ได้เร็วที่สุด มวลน้ำทั้งหมดก็จะไม่ดันขึ้นมาถึงจังหวัดยโสธรนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับคณะผู้ทำงานด้านชลประทานทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ ข่าวสารที่สองครับ เราจะมีประเพณีจุดไฟตุมกา ออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้ประเพณีจุดไฟตุมกาออกพรรษา เป็นวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมของชุมชนบ้านทุ่งเต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรโดยการนำผลตุมกาซึ่งเป็นผลไม้ป่าที่มีรูปทรงคล้ายผลส้ม นะครับแล้วมาคว้านแกะเอาเนื้อเมล็ดออกจากนั้นก็เจาะรูใส่เทียน เปล่งแสงสว่างออกมาเพื่อเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษาครับซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานวันที่แปดที่เก้าที่สิบตุลาคมนี้ นะครับณบริเวณวัดบุรพาบ้านทุ่งเต้ตำบลทุ่งเต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งอยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมงานจะพบกับความตื่นตาตื่นใจกับความระยิบระยับสวยงามตระการตาของแสงไฟตุมกานับหมื่นหมื่นดวงที่จุดเป็นพุทธบูชาพร้อมกับชมการฟ้อนรำเพลินใจไฟตุมกาจากนำรำนับ พันคนรวมทั้งกิจกรรมสาธิตการแกะลายไฟตุมกากิจกรรมวัฒนธรรมอื่นๆสินค้าโอท็อปในพื้นที่นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมงานวันที่เก้าวันที่สิบ ตุลาคมนี้เป็นวันออกพรรษาที่วัดบุรพาบ้านทุ่งแต้โดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับการจัดงานของอำเภอนั้น ปีนี้ที่ประชุมได้ตกลงกันกับพระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัติพลากรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสวัดบุรพานะครับพระคุณท่าน กับคณะทำงานหัวหน้าส่วนของอำเภอเห็นว่าไม่ควรจัดตรงกัน เนื่องจากอยากให้เป็นงานประเพณีจริงๆอยู่ที่ วัดบุรพาบ้านทุ่งแต้ ส่วนการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อจะดึงประชาสัมพันธ์คนทั่วประเทศหรือทั่วโลกมาเที่ยวชมงานนั้น ขอให้กำหนดจัดงานใหม่ในช่วงวันเวลาที่เหมาะสมที่ฝนฟ้าไม่ตกและมี การบริหารงบประมาณที่สะดวกขึ้น จึงกำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หน้าหนาวฤดูหนาวเป็นฤดูแห่งการท่องเที่ยว และมีการเพิ่มชื่อนะครับว่าเทศกาลเที่ยวชมงานไฟตุมกากินปลาชีแซบหลาย นั่นหมายถึงว่าเที่ยวชมงานไฟตุมกาหนึ่งเดียวของประเทศไทยเช่นเดียวกัน แล้วก็เรามีจุดแข็งคือเราอยู่ใกล้ลำน้ำชี ซึ่งลำน้ำชีมีปลาที่มีรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เนื้อละเอียด ทานอร่อยไม่มีกลิ่นนะครับ นี่คือจุดแข็งของปลาลำน้ำชี เราก็เอาจุดแข็งนี้มาเพิ่มนะครับ ก็จะมีการ แข่งขัน จับปลาน้ำชีด้วย ในรายละเอียดขออนุญาตยกไปพูดนะครับ ในใกล้ๆงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือข่าวสารที่แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ จะหมดแล้วถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ ท่านใดที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยาถึง แปด กันยาก็จะประกาศผลที่ สิบหก กันยานะครับ ท่านที่ลงทะเบียน เก้า กันยา สิบห้า กันยาประกาศผล ยี่สิบสาม กันยา ท่านที่ลงทะเบียน สิบหก กันยาถึง ยี่สิบสอง กันยา ประกาศผล สามสิบ กันยา ท่านที่ลงทะเบียน ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบเก้า กันยา ประกาศผล เจ็ด ตุลาคม ท่านที่ลงทะเบียน สามสิบ กันยาถึง หก ตุลาคม ประกาศผล สิบสี่ ตุลาคม ท่านที่ลงทะเบียน เจ็ด ตุลาคมถึง สิบสาม ตุลาคม ประกาศผล ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หากผลการลงทะเบียนไม่ผ่าน ให้ติดต่อกับหน่วยงานที่รับลงทะเบียน หรือหน่วยงานที่รับเอกสาร เพื่อรับคำแนะนำแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง กรณีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนั้น ทางอำเภอรวบรวมดังนี้นะครับ กรณีสามีภรรยาจดทะเบียนสมรส ผลตรวจจากกรมการปกครองผ่านเพียงท่านเดียว จากการตรวจสอบพบว่าทะเบียนครอบครัวของคู่สมรส มีเลขประจำตัวประชาชนไม่ตรงกับเลขประชาชน บนบัตรประจำตัวประชาชน ก็ให้นำหลักฐานคือใบสำคัญสมรสไปติดต่อเพื่อขอแก้ไขที่ ที่หน่วยงานที่ท่านลงทะเบียนได้นะครับ กรณีที่สองครับ คู่สมรสเสียชีวิตหย่าแล้ว ผลตรวจจากกรมการปกครอง แจ้งว่าคู่สมรสไม่ถูกต้อง กระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลผู้ลงทะเบียน ให้เพื่อประกาศผลใหม่ในวันที่ ยี่สิบ กันยา แต่ว่าถ้าสาธารณะยังไม่ เสร็จยังไม่สมบูรณ์และแก้ไขไม่ได้ ก็ขอให้ติดต่อที่หน่วยงานอีกครั้งหนึ่งที่ท่านลงทะเบียนนะครับ กรณีผลการตรวจจากกรมการปกครองแจ้งว่าจำนวนบุตรไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลกับสำนักทะเบียนอำเภอ และแจ้งยืนยันข้อมูลกับหน่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความถูกต้องของข้อมูลจำนวนบุตร สุดท้ายครับ กรณีสามีภรรยาเลิกกัน ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หากันไม่เจอ มีบุตรด้วยกัน ภรรยาเป็นผู้เลี้ยงบุตร ลงทะเบียนแบบครอบครัว มีหลักฐานของบุตร ส่วนสามีจะต้องลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ปัญหาคือสามีไม่มีหลักฐานของบุตร หรือสูติบัตรของบุตร ขณะนี้กรมการปกครองกำลังหาวิธีการแก้ไข และจะแจ้งให้ทราบต่อไป นี่คือปัญหาเล็กๆน้อยๆที่พบนะครับ ฉะนั้นครับ หากท่านตรวจสอบแล้ว ใน เว็บไซต์ เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที S นะครับก็ ตรวจสอบแล้วหากปรากฏว่าไม่ผ่านก็ขอให้ติดต่อกับหน่วยงานที่ท่านลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อรับคำแนะนำและแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อจะได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับ ข่าวสารต่อไปครับกศน.อำเภอเมืองยโสธร ได้เปิดรับสมัครนะครับนักศึกษาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับลูกๆหลานๆที่ไม่ได้เรียนในระบบสามารถเรียนม หนึ่งถึงม สาม ม สามถึงม หกได้นะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหลักฐานการสมัครครับ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาวุฒิทางการศึกษา หลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีรูปถ่ายสองแผ่นขนาดสองนิ้ว สอบถามรายละเอียดได้ที่กศน.อำเภอเมืองยโสธร โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ห้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หรือติดต่อกับครูกศน.ตำบลได้ทุกตำบลครับ ข่าวสารสุดท้าย ขออนุญาต บอกบุญ นายอำเภอเมืองยโสธร ก่อนที่จะมาอยู่กับทุกท่านที่นี่นั้นได้ทำหน้าที่นายอำเภอเมืองวารินชำราบ อยู่สองปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เดชะบุญในสองปีที่ผ่านมานั้นน้ำไม่ท่วมเลยแต่ปีนี้พี่น้องชาววารินท่วมหนักหนักกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองพายุโพดุลอีก ก็มีแนวคิดว่าคนไทยเราไม่เคยทิ้งกัน จึงคิดจะ นำข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อกลับไปเยี่ยมไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยที่ท่วมบ้านท่วมเรือนอย่างหนักณขณะนี้ นายอำเภอจึงขอบอกบุญ ผ่าน หอกระจายข่าวนี้เชิญชวน พี่น้องชาวเมืองยโสธรซึ่งเป็นผู้ที่ใจบุญใจประเสริฐเหลือเกินนายอำเภอก็อยู่ทุกท่านได้รับความร่วมมือได้รับความกรุณาทุกเรื่องเป็นอย่างดียิ่ง อยากบอกบุญท่าน ขอข้าวสาร อาหารแห้งเช่นปลากระป๋องมาม่า ข้าวสารปลากระป๋องมาม่า นะครับที่สามารถ เอาไปรับประทานช่วงที่น้ำท่วมบ้านท่วมเรือนได้ ก็อยากบอกบุญทุกท่าน เพื่อที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งดังกล่าวนั้นไปมอบให้พี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบ นะครับโดยรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งไว้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านขอให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นธุระให้นายอำเภอหน่อยนะครับอ บอกบุญ แล้วก็รวบรวมข้าวสารที่พี่น้องมาบริจาค นะครับรวบรวมและนำไปส่งที่ทำการกำนัน ขอกำนันเป็นธุระให้นายอำเภอด้วยจากนั้นกำนันเป็นตัวแทนนำมาส่งให้ นายอำเภอที่ว่าการอำเภอ รวบรวมวันไหนครับรวบรวมวันศุกร์ตั้งแต่เช้า ถึงเย็น นะครับเช้าถึงเย็น วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม นะครับก็บอก ข่าวทุกท่านเพื่ออาดูแลเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน นะครับ อำเภอเมืองของเรายังไม่หนักท่วมเฉพาะไร่นาก็ไม่มากนักนะครับแต่ของอาทางวารินชำราบหนักเลยตอนนี้ก็เลยอยากจะไป เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องที่เคยอยู่อยากนำข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคก็บอกบุญนะครับตามกำลังและศรัทธานะครับไม่ได้บังคับนะครับ กราบประทานอภัยแต่ก็ต้องบอกบุญเพราะคนไทยเราไม่เคยทิ้งกันในยามวิกฤตในยามที่ บ้านเมืองไม่ปกตินะครับก็ขอบอกบุญทุกท่านบริจาคได้ตั้งแต่ วันพฤหัสวันศุกร์นี้นะครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ นะครับสายสายก็จะนำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบนะครับซึ่งนายอำเภอเคยอยู่ที่นั่นสองปีครับก็รู้พื้นที่ใดที่ประสบน้ำท่วมหนักๆก็จะพยายามเอาให้ถึงมือพี่น้องประชาชน ให้ได้มากที่สุดครับก็ขออนุญาตขอบพระคุณเป็นการล่วงหน้าขอความสุข ความสวัสดิภาพ ขอสิ่งดีๆ สิ่งมงคลจงพบกับทุกท่านครับสวัสดีครับ
คนถามข่าว ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย น้ำท่วมหมอดใส อยู่จังใดกันนอตอนนี้ สู้เด้อสู้เด้อ กำลังใจจากน้องจากพี่ นี่จังแม่นแสนดี ไกลไกลปันใด ก็มา น้ำจอดฟ้า เข้าในนาเสียหายคลาดเกลื่อน น้ำท่วมเฮือน มองไปเห็นแค่หลังคา แต่ว่าน้ำใจ คนไทยนั้นมีมากกว่า หลั่งไหลกันมา ซับน้ำตา ให้คนอุบล